วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูฟุตบอล Premier League แบบล้วนๆ6คู่กันเลยครับ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตเช็คผลเมื่อวานซะหน่อยสำหรับหน้า YouTube นะครับสำหรับคู่ที่บวกเมื่อวานนะครับผมอยู่ต่อพาเลตราคาปอปอชนะ 1-0 กินเต็มนะครับอยู่ต่อเลสเตอร์ราคาเสมอชนะ 3-1 กินเต็มนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งอยู่ต่อเอซีมิลานลูกครึ่งชนะ 6-1 กินเต็มนะครับ เมื่อวาน 5 คู่นี้เข้า 3 หลุด 2 นะครับ ก็ประมาณนี้ และในส่วนของ Line แอดนะครับผมตัวบอลเต็งตัวหลักเลยก็คือคริสตัลพาเลซนะครับ ก็กินเต็มไปนะฮะ หวังว่าเมื่อวานน่าจะหวานเจี๊ยบกันนะครับผม ใครสนใจอยากได้ทีเด็ดดีๆ แบบนี้นะครับผม หรือว่าอยากจะสมัคร VIP เพื่อลุ้นเงินหมื่นทุกวันในหน้า YouTube ก็ทักมาได้ที่ Line แอด@บอม88นะครับ ส่วน 3 คู่ที่ใช้จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ คู่แรกแมนซิตี้กับฟอเรสต์ครับ คู่ที่2นิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลครับ และคู่ที่3บิ๊กแมตช์อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทายสกอร์ให้ถูกต้องนะครับ พร้อมกับติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้ผมสักหน่อย ถ้าติดแล้วข้อความไม่หายนะ ก็ติดให้สักนิดนึงละกันนะครับ ทายถูก 3 คู่ตามนี้รับไปเลย 3,000 บาทสำหรับขาจร และ 10,000 บาทสำหรับ VIP นะครับ คู่ปลอบใจวันนี้ไปบิ๊กแมตช์เลยครับอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด100 บาทให้ขาจร 300 บาทให้ VIP จัดไปนะครับผม และก่อนไปฟังข้อมูลแบบจัดเต็มกันก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมกันสักหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยฮะเปิดคู่แรกไปที่กูดิสันปาร์คนะครับ ตี 2:30ฮะเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับผม ทั้ง 2 ทีมนะฮะฤดูกาลนี้เนี่ยผลงานไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ โดยทางฝั่งเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 ครับ 13 นัดมี 11 คะแนนยิง 10 เสีย 21 ประตูได้เสียติดลบ 11 นะครับแต่วูฟนี่หนักกว่าหน่อยอยู่ที่ 18 ครับ 13 นัดมี 9 คะแนนยิง 22 เสีย 32 ประตูได้เสียติดลบ 10 ลูก เป็นทีมที่ตอนนี้เนี่ยเสียประตูเยอะที่สุดในลีกเลยนะครับแต่ช่วงหลังต้องยอมรับว่าวูฟเนี่ยฟอร์มเริ่มกระเตื้องขึ้นมาแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะ คือเกมล่าสุดนะที่แพ้ให้กับบอร์นมัธนะครับผมไป2-4 คาบ้านก่อนหน้านั้นไร้พ่ายมา 4 เกมเลยนะฮะขณะที่เอเวอร์ตันช่วงหลังเนี่ยฟอร์มเริ่มจะออกทะเลนะครับผมโดยเฉพาะช่วง 5 นัดหลังสุดนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมแพ้ไป 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกม โดยล่าสุดนี่โดนปีศาจแดงถล่มไปยับนะฮะ0-4 ส่วน head to head ของทั้งคู่นะครับโอ้ช่วงหลัง 3 ฤดูกาลล่าสุดนี่วูฟแฮมตันไม่แพ้เอเวอร์ตันเลยนะครับผมโดยเป็นการเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมนะเสมอไป 2 นะครับถ้านับแค่ฤดูกาลที่แล้วนี่เก็บได้ทั้งไปทั้งกลับนะครับเกมเยือนบุกชนะที่กูดิสันปาร์ค 1-0 แล้วก็เกมเหย้าที่โมลินิวเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไปได้ 3-0 ช่วงหลังเนี่ยวูฟดีกว่านะฮะแต่ถ้าพูดถึงสภาพทีมเนี่ยโอ้วันนี้นี่ขาดเพียบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเยสันมอสเกรากองกลางทีมชาติโคลอมเบียบูบากาตาโอเร่กองกลางทีมชาติมาลีแล้วก็เอนโซกอนซาเลสนะครับผมปีกตัวรุกของทีมชาติปารากวัยนี่เจ็บมานานมากนะฮะแล้วเพิ่มเติมมาอีกตัวนะตัวเก่าอย่าง เนลสันเซเมโดเนี่ยวันนี้ก็ติดโทษแบนด้วยนะครับใบเหลือง5ใบเรียบร้อยนะสำหรับกองหลังทีมชาติโปรตุเกสวันนี้ลงสนามไม่ได้แน่นอน ขณะที่เจ้าถิ่นเอเวอร์ตันสภาพดีกว่าเยอะนะครับผมไม่มีเพียงแค่เจมส์การ์เนอร์นั่นแหละที่บาดเจ็บแน่ๆนะฮะบาดเจ็บที่หลังลงสนามไม่ได้ ขณะที่เชอร์มิตี้กับอามันโดโบยาเนี่ยวันนี้เนี่ยมีโอกาสลงสนามได้นะครับต้องรอเช็คฟิตดังนั้นวันนี้เนี่ย line up ของเอเวอร์ตันเนี่ยดูดีกว่าวูฟแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดครับผมกองหลังนี่อยู่กันครบนะทั้งเจมส์ทาคอฟสกี้ยารอบเบนเวตมิโกเลนโกแอชลียังนะครับผมเกมรุกก็จะมีทางด้านของเอนเดียกับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินแล้วก็เดอะไวแม็กนิวนำทัพเหมือนเดิม ขณะที่วูฟก็ใช้โฮเซซาเป็นผู้รักษาประตูนะครับแผงหลังเนี่ยก็ทางด้านโตติโกเมสกับเครกดอสันคุมทัพครับตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของมาเรโอเลมิน่าขณะที่เกมรุกก็จะใช้เป็นมาตุสกุนยากับจอร์เกนสตาร์ลาเซนนะครับโดยเฉพาะสตาร์ลาเซนนี่แมตช์ล่าสุดยิง2ลูกนะถึงแม้ว่าทีมจะแพ้แต่ว่าฟอร์มดีมากๆซึ่งคู่นี้ถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าสูสีกันแบบสุดๆเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าทางฝั่งทีมเยือนช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะดูดีกว่าทางฝั่งเอเวอร์ตันสักหน่อย แต่ว่าถึงที่สุดแล้วเอเวอร์ตันก็ยังเล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยก็เลยเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยต่ออยู่ปอปอเหลื่อมอยู่นิดๆนะครับอยู่ที่ชอบแล้วล่ะแต่ใจของผมเนี่ยก็บอกตรงไปที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันอยู่หน่อยๆนะครับเนื่องจากสภาพทีมเนี่ยมันมีความพร้อมมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของ head to head เนี่ยทางฝั่งของทอฟฟี่เนี่ยก็ดูดีกว่ามาตลอด3ฤดูกาลหลังนะครับอีกทั้งเนี่ยทางฝั่งของวูฟเองเนี่ยเกมเยือนถือว่าเป็นจุดบอดเลยนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพิ่งจะมาดีช่วงแบบแมตช์2แมตช์นี่เองคือส่วนตัวรู้สึกว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเล่นในบ้านยังไว้ใจได้มากกว่านะครับพวกเขาเหนียวแน่นแล้วก็ไร้พ่ายในกูดิสันปาร์คมา4เกมติดต่อกันแล้วนะขณะที่วูฟเองถ้าแพ้แพ้ทีแพ้ขาดแพ้กระจุยเลยนะครับผมอ่ะผมอ่านว่าวันนี้เนี่ยมุมเสมอถือว่าสูงที่สุดนะแต่ผมขอวัดใจเจ้าถิ่นละกันยังพอมีมุมชนะมากกว่าทางฝั่งของทีมเยือนวูฟแฮมตันนะครับเรเปิดมาต่อปอคู่นี้ขออยู่ต่อเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันไปแล้วกันนะฮะน่าจะเฉือนได้ 2-1 นะครับหรือไม่ก็เสมอ 1-1 แล้วกันลุ้นเสียเครื่องกินเต็มไป คู่ถัดมาเตะพร้อมกันไปที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับแมนซิตี้เปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับสถานการณ์ปัจจุบันทั้ง 2 ทีมนี้อันดับติดกันเลยนะแมนซิตี้อยู่ที่ 5 ครับ 13 นัด 23 คะแนน ยิง 22 เสีย 19 ประตูได้เสียบวก 3 ขณะที่ฟอเรสต์อยู่อันดับที่ 6 ครับ 13 นัด 22 คะแนน ยิง 16 เสีย 13 ประตูได้เสียบวกอยู่ 3 ลูกนะครับ ช่วงหลังนี้ก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มดีนะครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ แต่ฤดูกาลนี้นี่โอ้ชนะเยอะมากๆเลยขณะที่แมนซิตี้ก็อย่างที่หลายๆท่านทราบกันนะว่าช่วงนี้ฟอร์มแบบบัดซบสุดๆครับ 7 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ 6 เสมอ 1 ครับ เกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มา0-2 ตอนนี้ต้องการความมั่นใจมากๆเลยนะครับ head to head ไม่ต้องสืบนะ ที่ผ่านๆมาน่าจะพอเดากันได้แมนซิตี้ดูดีกว่าเยอะครับฤดูกาลที่แล้วก็เก็บได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนสกอร์เดียวกัน2-0นะครับส่วนสภาพนักเตะวันนี้เนี่ยแมนซิตี้ยังเหมือนเดิมเป๊ะครับตัวเจ็บ3ตัวเดิมเลยไม่ว่าจะเป็นโรดรีออสการ์บ๊อบลงมาถึงมาเตโอโควาซิชนะครับจอห์นสโตนอาจจะต้องรอเช็คฟิตนิดนึงส่วนทางฝั่งฟอเรสครับวันนี้กองหลังอย่างดานิโลแล้วก็อิบราฮิมาซานาเกรวันนี้ลงสนามไม่ได้นะครับก็เป็นตัวเจ็บเซตเดิมเช่นกันเพราะงั้นแล้ววันนี้ line up ก็ไม่น่าจะแตกต่างจากช่วงหลังๆสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะคู่นี้น่าสนใจเนาะขอดู line up สักนิดนึงแล้วกันฮะเจ้าถิ่นแมนซิตี้ของเป๊ปนะครับผมจะใช้ระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นออเตกา เซนเตอร์ฮาฟรูเบนดีแอสกับมานูเอลอาคานยี่แบ็กซ้ายยอสโกกวาดิออแบ็กขวาเป็นทางด้านของริโก้ลูอิสกลาง 3 ตัวครับอิลคายกุนโดกันเควินเดอบรอยเบอร์นาโดซิวาเกมลุกใช้เป็นซาวินโยเจเรมี่โดกูแล้วก็เออร์ลิงบราวฮาแลนด์นะครับขณะที่นอตติงฟอเรสต์นะครับของนูโน่เอสเปริโตซานโตวันนี้ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นแมตต์เซลเซนเตอร์ฮาฟเป็นมูริโลกับมิเลนโกวิชนะครับแบ็คขวาเป็นทางด้านของโอลาไอนาแบ็คซ้ายเป็นอเล็กซ์โมเรโนครับแผงกลางรับเป็นเจบอพราวกับไรอันยาเตสนะครับเกมลุกใช้เป็นมอร์แกนกิฟไว้นิโคลัสโดมิงเกสแล้วก็เอเลียสแอนเดอร์สันหน้าเป้าใช้เป็นคริสวูดนะฮะซึ่งถ้าพูดถึงคู่นี้แล้วก็ต้องยอมรับแหละว่าช่วงหลังๆแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหฟอร์ม drop ลงไปแบบเยอะมากๆนะครับคือต้องหาจุดเปลี่ยนโดยด่วนเลยละจากฟอร์มการเล่นที่ไร้ชัยชนะมาถึง7เกมและแพ้ไปถึง6ด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ปัญหามีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกที่ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางครับรวมถึงเกมรับที่เสียประตูกันแบบง่ายมากๆเราเจอฟอเรสต์วันนี้อย่าคิดว่าเป็นงานง่ายนะเพราะว่าผลงานพวกเขาดีซะเหลือเกินนะครับฟอร์มช่วงหลังยอดเยี่ยมจริงๆแต่ถึงกระนั้นเองนะทุกคนนะถ้าลง detail แบบลึกๆจริงๆนะครับผมเกมในบ้านแมนซิตี้เนี่ยเพิ่งจะพลาดมาแค่2เกมเท่านั้นเองนะหมายถึง2เกมหลังสุดคือเปิดบ้านแพ้สเปอร์ 0-4 นะครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอกับเฟเยนูร์ดไป 3-3 ทั้งนั้นที่นำไปก่อน 3-0 แท้ๆผมมองว่าคือถ้าแมนซิตี้จะหาจุดเปลี่ยนนะสักเกมหนึ่งเนี่ยแมตช์เนี้ยควรจะต้องเป็นแมตช์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของพวกเขาอ่ะพอจบจากแมตช์นี้ไปแล้วเนี่ยแบบหน้าบุกเยือนพาเลซผมว่าก็ยากกว่าเกมนี้นะถัดไปบุกเยือนยูเว่ที่ UCL ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ถัดไปอีกเปิดบ้านเจอแมนยูบุกเยือนวิลล่าครับมันมีแต่เกมหนักๆทั้งนั้นเลยครับถ้าจะหาจุดเปลี่ยนถ้าจะหาโมเมนตัมของทีมดึงกลับมาได้เนี่ยแมตช์นี้เท่านั้นจริงๆไม่งั้นเนี่ยเป๋ยาวนะครับโอเคแหละฟอร์มไม่ค่อยดีครับแต่ที่ผ่านมาก็เจอของแข็งใช้เล่นเหมือนกันการเปิดบ้านเจอกับฟอเรสต์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวแต่ผมว่ามันไม่ยากเกินไปนะที่พวกเขาจะเก็บ3คะแนนได้เป็นอย่างน้อยนะใช่ว่าเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วกุนซือระดับมันสมองอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองเนี่ยโอ้พลาดมา 6-7 เกมมันต้องเห็นจุดอ่อนมันต้องปรับแก้ได้แล้วล่ะวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันเทใจกับแมนซิตี้หมดนะได้เล่นในบ้านนะครับผมพลาดมาหลายเกมติดต่อกันแล้วแถมเจอทีมอย่างฟอเรสที่แบบเอาตรงๆเราก็ดีกว่าเยอะหมายถึงแมนซิตี้ดีกว่าเยอะนะครับผมว่าวันนี้3แต้มมาแน่ๆอยู่ที่ว่ากี่ลูกเท่านั้นนะช่วงหลังเนื่องด้วยฟอร์มไม่ดีเรทเลยเปิดมาไม่แพงมากครับลูกควบลูกครึ่งวัดใจกันเลยแล้วกันนะคือผมอ่านว่าชนะแต่ไม่รู้ชนะกี่ลูกนะครับถ้า 1-0 ก็ยอมเสียครึ่ง 2-0 ก็กินเต็มไปแล้วกันคู่นี้ขอเชียร์เรือใบสีฟ้านะทุกคนขึ้นเรือตามมาถ้าโดนก็โดนไปพร้อมๆกันแต่ผมเชื่อว่าเชียร์ทั้งประเทศอะคู่นี้ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอ่ะอยู่ต่อแมนซิตี้ราคาลูกควบลูกครึ่งแล้วกันนะครับผมก็น่าจะเฉือนสัก 2-0 แล้วกันนะ ถัดไปในรอบตี 2:30นะครับคู่นี้ยกให้เป็นบิ๊กแมตช์เลยในค่ำคืนนี้นะฮะที่ เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลเนี่ยฤดูกาลนี้ก็ทรงๆนะฮะอยู่ที่ 11 ครับ 13 นัด 19 คะแนน ยิงได้เสียเท่ากันที่ 14 ลูกนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยโอ้ต้องบอกว่าหนาวจัดนะหนาวยิ่งกว่าภูทับเบิกครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงเลยนะฮะ 13 นัดมี 34 คะแนนครับยิง 26 เสีย 8 ประตูได้เสียบวกอยู่ 18 ลูก ไปไปมาๆนี่ตอนนี้เนี่ยนำห่างรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลไป 9 แต้มแล้วนะครับและผลงานของลิเวอร์พูลนี่5นัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดนะครับและถ้ามองกลับไปไกลกว่านั้นนี่คือพวกเขาเนี่ยชนะมา 7 เกมติดต่อกันแล้วนะแล้วก็ไล่พ่ายมาประมาณ 10 กว่าเกมแล้วครับเอาเป็นว่าฤดูกาลนี้ตั้งแต่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาเนี่ยพวกเขาก็ไม่เคยพลาดให้ใครอีกเลยนะชนะเกือบทุกเกมครับเกมรุกนี่ดุมากๆส่วนฝั่งนิวคาสเซิลครับช่วงเปิดฤดูกาลฟอร์มไม่ค่อยดีแต่หลังๆก็เริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับชนะมาหลายเกมติดนะแล้วก็2เกมล่าสุดก็มาสะดุดอีกอะแพ้กันเสมอเอาตรงๆฤดูกาลนี้นี่เอาใจยากมากเลยนะไม่รู้จะมาทรงไหนเลยส่วนฤดูกาลที่แล้วเจอกันลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับเกมเยือนบุกชนะ 2-1 เกมเหย้าชนะ 4-2 และการเจอกันเนี่ยใน 6 นัดหลังสุดของทั้งคู่ลิเวอร์พูลครับ 100% เต็มชนะรวดทั้งหมดนะฮะก็เรียกได้ว่า head to head ดีกว่าเยอะนะนี่ขนาดว่าตัวเจ็บเยอะมากๆนะครับวันนี้เนี่ยก็ทวนตัวเจ็บหน่อยแล้วกันนะฮะซิมิคาสเจ็บครับอีบาฮิมาโกนาเต้เจ็บนะครับผมเดโกโชตาเฟเดริโกเคียซ่าแล้วก็ทางด้านของอลิซงเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ไม่เห็นว่าฟอร์มมันจะตกลงตรงไหนเลยนะยังเล่นดีอยู่เหมือนเดิมเลยขณะที่นิวคาสเซิลครับ2ตัวในกองหลังครับอย่างสเวนบอตแมนกับเอบิคราฟวันนี้ยังคงเจ็บอยู่นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือจามาลลาเซเลสด้วยนะฮะทั้ง3ตัวที่เจ็บนี่กองหลังล้วนๆ 100% นะถึงว่าช่วงหลังนี่เกมรับมีปัญหานะอ่ะคู่นี้บิ๊กแมตช์เพราะนั้นขอดูแลอัพนิดนึงแล้วกันครับผมเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนะฮะ 4-3-3 เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูนิกโป๊ปครับเซนฮาเป็นฟาเบนแชร์กับแดนเบิร์นแบ็กซ้ายลุยส์ฮอลแบ็กขวาเป็นวาเลนติโดลิบราเมนโตกลาง 3 ตัวนะครับเป็นโจวิลล็อกปูโนกิมาไรส์แล้วก็ชอลองสตาร์ครับเกมรุกเป็นอเลสเตอร์อีซักโจลิงตันแล้วก็ทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลครับทีมเยือนของอาร์เนสสล็อตวันนี้ 4-3-3 เหมือนกันนะชนกันเลยผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์ครับเซนฮาเป็นเฟอร์กิลฟันไดกับโจโกเมสนะฮะแบ็คขวาเป็นเทรนต์ครับแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันกลาง 3 ตัวเป็นเคอร์ติสโจนและแอนกราเวนแบชแล้วก็โดมินิกโซบอสไลเกมรุก 3 ตัวครับเป็นดาบินูนเยสโมซาร่าแล้วก็โคดี้กักโปแต่ต้องบอกก่อนนะเกมรุกลิเวอร์พูลเนี่ยเดาใจยากครับเอาใครลงมาเนี่ยก็เหมือนกันหมดเลยนะเล่นดีหมดเลยโดยเฉพาะบางโมโอ้โหฤดูกาลนี้นี่แบบเล่นโคตรดีอ่ะเคยได้ยินโบราณว่าไหมครับว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางนะครับโอ้ช่วงนี้ลิเวอร์พูลนี่มาเป็นแบบว่าน้ำป่าไหลหลากมากๆแล้วสถิติ head to head นะ15 นัดหลังสุดเจอนิวคาสเซิลไม่แพ้เลยครับชนะ 11 เสมอ 4 โคตรโหดฮะแล้วดูไปดูมาฤดูกาลนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนนิวคาสเซิลเนี่ยจะเป็นทีมที่เสริมดวงให้กับลิเวอร์พูลนะเพราะว่านอกจากพวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะแจกแต้มให้ลิเวอร์พูลวันนี้แล้วนะครับผมยังช่วยตัดแต้มหลายๆทีมใหญ่ด้วยนะพวกเขาชนะอาร์เซนอลนะฮะชนะเชลซีฮะชนะสเปอร์แล้วก็เสมอแมนซิตี้ด้วยนะครับผมคือไอ้ที่พูดมานี่มันคือทีมที่แบบพอจะมีกำลังมาลุ้นแชมป์เหมือนลิเวอร์พูลทั้งนั้นนะครับผมคือดวงสมพงษ์กันขนาดนี้ก็คงต้องอยู่ลิเวอร์พูลแล้วล่ะเลทต่อเท่าไหร่ผมไม่สนละนาทีนี้อ่ะแต่เช็คมาครึ่งควบลูกนะครับ 1-0 กินครึ่งก็สบายๆครับคู่นี้อยู่ต่อหงแดงไปมั่นใจว่า3คะแนน 100% นะครับผมจัดไปฮะส่วนอีกหนึ่งคู่ในรอบที่2ครึ่งครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันวันนี้เปิดเซนต์แมรี่เจอกับเชลซีนะครับผมเจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยโอ้ฤดูกาลนี้ผมว่ารอดยากนะฮะผ่านมา 13 นัดมี 5 แต้มเท่านั้นครับยิง 10 เสีย 25 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 15 ลูกตอนนี้เป็นบ๊วยของลีกอย่างเป็นทางการนะครับผมทีมเดียวไม่มีใครมาร่วมด้วยเลย ขณะที่เชลซีครับฤดูกาลนี้ฟอร์มกระเตื้องขึ้นเยอะเลยครับปัจจุบันยังอยู่ที่ 3 ตารางครับ 13 นัดมี 25 คะแนน ยิง 26 เสีย 14 นะฮะประตูได้เสียบวกอยู่ 12 ลูก โดยฟอร์มช่วงหลังนี่สดใสรุ่งโพทองมากๆนะแกชนะมา 3 นัดติดต่อกันแล้วนะครับบุกชนะเลสเตอร์ 2-1 บุกชนะไฮเดนไฮม์ในฟุตบอลยุโรป 2-0 ครับและเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะวิลล่าไปได้ 3-0 นะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่าเชลซีนี่ถ้าตัวครบๆเมื่อไหร่นี่น่ากลัวนะครับขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเหมือนจะดีขึ้นมานะครับมีช่วงหนึ่งชนะมาเกม 2 เกมติดต่อกันแต่ 3 นัดหลังสุดก็กลับมาแย่เหมือนกันนะครับผมพวกเขายังไม่ชนะใครเลยจากการเสมอ 1 และแพ้ 2 เกมนะฮะแต่อาจจะพอคุยได้นิดนึงเพราะว่าฤดูกาลก่อนเจอกันเซาท์แฮมป์ตันชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับเกมเหย้าชนะ 2-1 เกมเยือนชนะ 1-0 นะครับผมแต่อันนั้นคือฤดูกาลก่อนนะที่เชลซีเนี่ยฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับขณะที่ตัวผู้เล่นวันนี้นะครับผมทางฝั่งเชลซีครับตัวเจ็บมีแค่รีซ เจมส์มีแค่ตัวเดียวที่มันมีผลกับทีมนะขณะที่เวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยรอเช็คฟิตแล้วนะครับผมอาจจะกลับมาลงสนามได้นะฮะในวันนี้ตัวหลักๆพร้อมลงสนามกันเพียบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันชอเฟลิกซ์โคพาเมอร์เอนโซเฟอร์นันเดสบอยเซสไซเซโดอะไรพวกนี้นะครับผมคืออยู่กันครบอะเอาอย่างนั้นละกันขณะที่เจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตันผมพูดเลยนะว่าวันนี้อาการหนักนะครับเพราะว่ามีตัวติดโทษแบนนะครับสะสมใบเหลืองครบ5ใบถึง3ตัวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นฟรินซ์ดาวนะครับผมเทเลอร์แฮร์วูดแบรลิสนะฮะรวมไปถึงด้านของไทเลอร์ดิปลิงอีกด้วยนะครับผมนอกจากนี้แล้วเนี่ยกาวินบาซูนูกับทางด้านของอดัมลาลาน่ายังเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างไอรอนแรมสเดลก็ยังคงเจ็บอยู่ไอ้ที่กล่าวมาทุกตัวนี่คือตัวหลักแบบล้วนๆเลยนะฮะโอ้ผมพูดเลยนะวันนี้นี่เหนื่อยอะเซาท์แฮมป์ตันต่อให้ได้เล่นในบ้านแต่กลับกลายเป็นว่าโคตรเหนื่อยครับตอนนี้เชลซีเนี่ยอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีครับมันไม่ได้ได้แค่ผลงาน เขาเรียกว่าผลงานแข่งที่ดีอย่างเดียวนะแต่รูปเกมผมมีโอกาสได้ดูคือแบบโอ้กลับมาเล่นดีแล้วอะเชลซีน่ากลัวไปไปมาๆผมว่าฤดูกาลเนี้ยนะเอาตรงๆเลยไอ้ตัวที่จะลุ้นแชมป์กับทางฝั่งของลิเวอร์พูลได้เนี่ยไม่ใช่อาร์เซนอลด้วยซ้ำผมมองว่าเป็นเชลซีถึงแม้ว่า head to head ของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยช่วงหลังจะดีกว่าเชลซีนะครับแต่คุณกล้าอยู่เซาท์แฮมป์ตันไม่หลายนาทีเนี้ยฟอร์มแบบเนี้ยตัวผู้เล่นก็บาดเจ็บเยอะติดโทษแบนเยอะด้วยโอ้วันนี้นี่ต้องแก้ปัญหาอะไรหลายอย่างมากอะสำหรับทางฝั่งโค้ชนะครับผมเชลซีมีสภาพความพร้อมที่ดีกว่าเยอะมากๆแล้วฤดูกาลนี้เนี่ย squad ทีมถือว่าใหญ่มากๆครับเลือกเล่นแท็กติกได้หลากหลายมากๆเลยเซาท์แฮมป์ตันต้านไม่อยู่แน่นอนครับไม่มีทางต้านอยู่ได้เลยดูแล้วยังไงก็เสร็จทางด้านของทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามแน่ๆนะครับผมแต่ว่าลูกครึ่งเนี่ยคืออัตราต่อรองของแมตช์นี้ ผมก็แอบคิดว่ามันแพงไปนิดนึงนะคือขนาดลิเวอร์พูลยังบุกไปชนะได้แค่ 3-2 อ่ะขณะที่เกมอื่นๆเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันก็ทำได้ดีมากๆในช่วงหลังๆนะครับอันนี้ผมพูดถึงเฉพาะเกมในบ้านอย่างเดียวนะก็เลยมองว่าเชลซีน่าจะเก็บ3คะแนนได้ครับแต่จะเป็นการเฉือนเอาชนะเพราะฉะนั้นราคาลูกครึ่งเนี่ยมองว่าแพงไปสักหน่อยนะครับผมเซาท์แฮมป์ตันเองเล่นในบ้านก็ไม่ได้กี้ๆอะไรขนาดนั้นนะฮะอาจจะเหนื่อยจริงแต่ก็คงไม่ได้หมูขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าแมตช์นี้อาจว่าเชลซีเนี่ยบุกมาชนะเฉือนเพราะฉะนั้น rate ต่อลูกครึ่งขออยู่รองฝั่งเซาท์แฮมป์ตันดีกว่านะผมยังรู้สึกว่าเชียร์ไม่เหนื่อยกว่านะครับคู่นี้เชียร์นักบุญเจ้าถิ่นไปนะผมว่าน่าจะแพ้ประมาณ 1-2 หรือ 0-1 ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราไปดูรอบตี 35 กันบ้างนะมี 2 คู่ครับบิ๊กแมตช์เลยที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับผมอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลรั้งอยู่ที่ 2 ครับ 13 นัด 25 คะแนน ยิง 26 เสีย 14 ประตูได้เสียบวก 12 ลูกนะครับ ส่วนแมนยูทีมเยือนอยู่ที่ 9 ครับ 13 นัด 19 คะแนน ยิง 17 เสีย 13 ประตูได้เสียบวกอยู่ 4 ลูกนะครับ แล้วต้องบอกก่อนนะว่าผลงานแมนยูช่วงหลังนี่ดีวันดีคืนนะครับผม ถึงณจุดนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยไร้พ่ายมาติดต่อกัน 7 เกมติดแล้วนะครับ ชนะไป 5 เสมอ 2 นะ 2 นัดล่าสุดชนะรวดโดยเฉพาะเกมล่าสุดนี่ผลงานชิ้นโบแดงมากๆเลย เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 4-0 นะครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลครับผม 3 นัดหลังสุดชนะรวดเช่นกันฟอร์มดีมากๆครับ โดยเฉพาะเกมรุกนี่กดไป 13 ลูก อันนี้คือ 3 เกมหลังสุดนะ ชนะฟอเรสต์ 3-0 บุกชนะลิสบอน 5-1 แล้วก็บุกไปเยือนเวสต์แฮมเอาชนะไปได้ 5-2 นะครับ ส่วนการเจอกันฤดูกาลที่แล้วก็อาร์เซนอลก็ทำได้ดีกว่าด้วยนะฮะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะแมนยูฟอร์มไม่ดีนะฤดูกาลก่อนครับอาร์เซนอลก็บุกเฉือน 1-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็กลับมาเปิดบ้านเอาชนะไปได้2-1 ที่เอมิเรตสเตเดียมแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมเรื่อง head to head อาร์เซนอลดูดีกว่า อันนี้ทดไปในใจก่อนนะ สภาพความพร้อมกันบ้างครับ 2 ตัวหลักนะฮะของอาร์เซนอลอย่างโทมิยาสึกับเบนไวท์ลงสนามไม่ได้เหมือนเดิมฮะแต่ก็เจ็บมาสักพักแล้วผมว่าไม่มีผลอะไรกับทีมสักเท่าไหร่นะครับขณะที่กาเบรียลนะฮะกาเบรียลเคซุสกับทางด้านของเมริโนอาจจะกลับลงสนามได้ในวันนี้นะครับผมขณะที่แมนยูครับวันนี้เนี่ยมีตัวติดทดแบนเพิ่มมา 2 ตัวก็คือคอบบี้ไมนูกับลีซันโดรมาติเนสนะครับ1กองกลาง 1 กองหลังที่สะสมใบเหลืองครบ5ใบเรียบร้อยวันนี้ลงสนามไม่ได้วิกตอร์เลนเดเลฟยังคงเจ็บอยู่ครับขณะที่จอห์นนี่เอแวนต้องรอเช็คฟิตผมมองว่าสภาพทีมนะค่อนข้างจะไปทางฝั่งอาร์เซนอลนิดนึงนะถ้าพูดถึงเรื่องความพร้อมนะครับคู่นี้บิ๊กแมตช์ยังไงต้องดู line up เท่านั้นครับ11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เซนอลนะครับวันนี้มิเกลอาร์เตต้าใช้ระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายาเซลฮาเป็นวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากาเยสแบ็คขวาจูเลนทิมเบอร์แบ็คซ้ายทางด้านของคาลาฟิโอรีกลาง 3 ตัวเป็นมาตินโอเดกาโทมัสปาเตดีแคนไรส์เกมรุก 3 ตัวเป็นบูกาโยซาก้าคายฮาแวตแล้วก็เลนโดรทอสซาครับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอาโมริมครับวันนี้ 3-4-2-1 ฮะผู้รักษาประตูเป็นอันเดรโอนาน่าเซนะเป็นมาไทเดลิสนูแซมาซาราอุยแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายนะครับแผงกลาง 4 ตัวประกอบไปด้วยอามาเดียโลนะครับผมอูกาเต้คาเซมิโร่แล้วก็เดียโกดาโลกลางรุก 2 ตัวเป็นมาคัสแรชฟอร์ดกับบรูโน่เฟอร์นันส์ครับและหน้าเป้าใช้เป็นรามุสฮอยลุนซึ่งถ้าว่างตามเนื้อผ้าความพร้อมและปัจจัยหลายๆอย่างแน่นอนครับมันก็เอียงไปทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลเนาะเป็นเจ้าถิ่นนะครับผมแต่อย่าลืมนะว่าแมนยูเพิ่งจะเปลี่ยนกุนซือมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมแล้วก็ฟอร์มดีมากๆมันจะมีแท็กติกใหม่ๆที่เอามาใช้ใน Premier League ซึ่งอาร์เตต้าเองอาจจะยังดักทางไม่ได้นะผมมองว่าอย่างนั้นประกอบกับแมนยูช่วงหลังนี่โอ้ฟอร์มดีซะเหลือเกินนะครับคือเอาตรงๆมุมเสมอถือว่ามีเยอะที่สุดในความรู้สึกผมนะแต่ว่าถ้าจะแพ้ก็คงแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเองซึ่งตอนแรกคิดว่าต่อไม่แพ้ไงโอ้โหพอไปดูเรทต่ออาร์เซนอลต่อลูกควบลูกครึ่ง โคตรจะแพงเลย จริงอยู่ครับเกมในบ้านดีครับชนะ 10 เสมอ 2 นะที่เอมิเรตสเตเดียมแห่งนี้ในการลงสนาม 12 นัดหลังสุด ซึ่งมันถือว่าดีมากๆครับแต่ถ้าพูดถึงว่าแมนยูเนี่ยก็โอ้นาทีนี้ผมว่าเจอใครก็ได้เหมือนกันนะถ้าเล่นได้แบบแมตช์ล่าสุดที่ชนะทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับคือการขึ้นเกมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงเยอะเลยทีเดียวผมว่าวันนี้อาร์เซนอลถ้าจะทำได้ดีที่สุดคือการเฉือนเอาชนะแมนยูแบบไม่ขาดครับคู่นี้ยังไงก็ถ้าชนะไม่มีชนะกันขาดหรอกมุมเสมอถือว่ามีแมนยูก็มีโอกาสบุกมาชนะอาร์เซนอลได้เหมือนกันนะในความรู้สึกผมนะครับอ่ะเกมรุกดีจริงแต่เกมรับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่นวันนี้เชื่อว่าแมนยูน่าจะทำได้ดีเต็มที่ก็แพ้ลูกเดียวเพราะฉะนั้นในมุมการลงทุนขอเลือกทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกันนะครับผมแล้วก็ใส่สกอร์สูงไปด้วยอีกบินหนึ่งนะผมว่ายิงกันเยอะคู่นี้นะครับผมย้ำนะครับคู่นี้อยู่รองแมนยูราคาลูกควบลูกครึ่งแล้วก็อยู่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ไปอีก1บินนะครับและอีกหนึ่งคู่ในรอบตี 35 นาทีนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดครับผมเจ้าถิ่นวิลล่านี่ไปไปมาๆร่วงมาอยู่ที่ 12 แล้วนะครับ13 นัดมี 19 คะแนนยิง 19 เสีย 22 ประตูได้เสียติดลบ 3 ลูกนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มดีกว่าครับ13 นัดมี 20 คะแนนนะฮะยิง 26 เสีย 23 ประตูได้เสียบวกอยู่ 3 ลูกรั้งอยู่ที่ 8 นะครับผมแต่เอาจริงๆเหมือนจะอันดับห่างนะแต้มห่างกันแต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับผมไปไล่ดูแล้วเนี่ยตั้งแต่อันดับ 7 จนถึงอันดับ 13 เนี่ยคือคะแนนห่างกันไม่ถึง 3 แต้มเลยนะพร้อมที่จะสลับที่กันได้ตลอดนะฮะแต่ถ้านับผลงานกันเนี่ยช่วงหลังเบรนท์ฟอร์ดก็ดีกว่าจริงๆครับ5นัดหลังสุดพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะชนะ 3 เสมอ 1 นะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านก็ชนะเลสเตอร์ได้ 4-1 ขณะที่แอสตันวิลล่าตอนนี้ผลงานไม่ดีเอาซะเลยนะครับถึงณจุดนี้พวกเขาไม่ชนะใครมาแล้ว 7 เกมติดต่อกันเลยนะครับเหมือนแมนซิตี้เป๊ะเลยนะเพียงแต่ว่าดีกว่าหน่อยตรงที่เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 5 เกมแต่เกมล่าสุดก็ดูไม่จืดเหมือนกันนะครับบุกไปเจอเชลซีถล่มมาเละเทะเลย0-3 แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับเกมในบ้านของแอสตันวิลล่าเองเนี่ยก็ไม่ชนะใครมา 4 เกมรวดแล้วนะครับเป็นการเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมแต่ผมก็ต้องแอบกระซิบบอกอีกเรื่องนึงด้วยนะครับว่าเบรนท์ฟอร์ดเองก็ไม่ชนะใครในเกมเยือนมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันเช่นกันนะครับแถมในการแพ้ไปถึง 4 เกมอีกต่างหากโอ้คู่นี้นี่ช่างเหมาะสมกันซะเหลือเกินฮะฤดูกาลก่อนเจอกันวิลล่าทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับในเกมเยือนเนี่ยบุกมาชนะได้ 2-1 ครับส่วนเกมในบ้านเสมอ 3-3 การเจอกันของทั้งคู่ใน 5 นัดหลังสุดแอสตันวิลล่าไม่แพ้เลยนะครับชนะไป 2 และเสมอไป 3 เกมแต่ที่น่าเป็นห่วงนะครับวันนี้เนี่ยเอมิลิโนมาร์ติเนสจะไม่สามารถลงสนามเฝ้าเสาได้นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะฮะอันนี้ยืนยันไว้เรียบร้อยแล้วและก็อีกหนึ่งรายครับก็คือยาคอบแรมซี่นะฮะก็ยังคงเจ็บ hamstring อยู่เหมือนเดิมวันนี้ยังคงไม่พร้อมลงสนามนะครับแต่ว่ามีข่าวดีนิดนึงก็คืออามาดูโอนาน่าอาจจะกลับลงสนามได้สำหรับกองกลางทีมชาติเบลเยียมรายนี้นะฮะโอ้แต่ขาดมาร์ติเนสไปนี่เดี๋ยวต้องดูนะว่าจะเป็นยังไงนะขณะที่ทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับยังคงไม่มีคริสโตเฟอร์เอเยอร์สนะครับตัวหลักเหมือนเดิมที่บาดเจ็บนะครับโจโจดาเซวา กุสตาโว นูนเยส ริโก เฮนรี่ อารอน ฮิกกี้ อันนี้คือพวกเกมรุกเนี่ยก็ยังคงเจ็บอยู่ทั้งหมดเลย แต่ยังโอเคหน่อยนะ เพราะว่าหลังๆเองเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็มีตัวเกมรุกที่มาแทนในพวกนี้ได้หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิเกลดัมสกาโจเนวิซ่ารวมถึงไบรอันเอมบูโมที่ช่วงนี้ฟอร์มดีจัดๆนะฮะก็พร้อมลงสนามได้ทั้งหมด แผงเกมรับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนวิลล่าเองก็ยูริเทเลมองครับกับปูปก้ากามาร่านำทัพในเกมแดนกลางเล่นร่วมกับจอห์นแม็กกินแล้วก็หน้าเป้าใช้เป็นโอลิวัตกินเหมือนเดิมนะครับจริงๆเนี่ยวิลล่าก็ถือว่า full team นะยกเว้นผู้รักษาประตูแหละที่ไม่มีเอมี่มาร์ติเนสนะครับวันนี้ก็จะใช้ทางด้านของโรบินโอเซนในโรงเฝ้าเสาแทน ซึ่งฟอร์มอาจจะไม่ดีแหละ อย่างที่บอกไป 7 นัดไม่ชนะใครนะครับ แต่ถ้าไปดู detail ลึกๆ จริงๆเนี่ยโอ้เจอแต่งานหนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะใน 7 นัดครับพวกเขาเนี่ยต้องเจอกับทีมใหญ่ๆครับหลายเกมไม่ว่าจะเป็นบุกเยือนสเปอร์ บุกเยือนลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอยูเว่บุกเยือนเชลซีครับคือเนี่ยมันเป็น 4 เกมหนักจาก 7 เกมหลังสุดไปแล้วนะฮะก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมว่าวิลล่าเนี่ยผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเนี่ยก็ถือว่าไม่เสียหายนะ อันนี้ในความรู้สึกผมนะ ผมมองว่ามันให้อภัยได้อยู่นะครับ วันนี้กลับมาเล่นในบ้านแล้ว พวกเขามีโอกาสที่จะเหวี่ยงโมเมนตัมของทีมเนี่ยกลับมาได้อีกครั้ง การเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปนะ ที่ทางด้านของอูไนเอเมรี่เนี่ยจะเก็บ3คะแนนมาได้ครับ มันแย่มาเยอะแล้ว วันนี้เนี่ยมันพร้อมจะระเบิดแล้วล่ะ แล้วเรื่อง head to head ด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือวิลล่าเนี่ยค่อนข้างจะมีผลงานที่ดีในการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแม้ว่าฤดูกาลนั้นเบรนท์ฟอร์ดจะฟอร์มดีหรือไม่แค่ไหนอย่างไรก็ตามนะครับ ผมยังมองว่ากุนซือระดับอูไนเอเมรี่ยังคงดีกว่าโทมัสแฟรงค์อยู่ตัวผู้เล่นก็ดีกว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือกังวลแค่ตำแหน่งเดียวคือผู้รักษาประตูอย่างเอมิลิโนมาร์ติเนสนั่นแหละนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร เล่นในบ้านวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับผม1ลูกถามว่าพอไหมไปดูแล้วเนี่ยก็พออยู่นะ เพราะว่า rate เปิดเนี่ยต่อทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นเอง ขอแค่เก็บ3คะแนนได้นะครับ ไม่ว่าจะสกอร์เท่าไหร่ก็ลงทุนวิลล่าได้ตังค์เรียบร้อย เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นแล้วกันนะ เชื่อว่าวันนี้แอสตันวิลล่าน่าจะปลดล็อกได้นะครับ โอเค เรียบร้อยทุกคน 6 คู่ในค่ำคืนนี้ พาทวนอีกรอบครับ คู่แรกต่อเอเวอร์ตันราคาปปครับ คู่ที่ 2 ต่อแมนซิตี้ราคาลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่ 3 ต่อลิเวอร์พูลราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 4 รองเซาแธมป์ตันราคาลูกครึ่ง คู่ที่ 5 ให้ 2 บินนะครับ อยู่รองแมนยูราคาลูกควบลูกครึ่งผู้ด้วยสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับ และคู่ที่ 6 อยู่ต่อแอสตันวิลล่าราคาครึ่งควบลูกนะครับผม ฝากไปด้วยแล้วกันนะ 6 คู่ 7 บินวันนี้ แล้วก็กิจกรรมทายผลสกอร์วันนี้ 3 คู่ย้ำอีกทีครับแมนซิตี้กับฟอเรสต์นิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยคู่ที่เป็นคู่หลักของเราคู่รางวัลปลอบใจ ก็เป็นบิ๊กแมตช์อาร์เซนอลกับแมนยูนะ ยังไงก็ร่วมสนุกทายผลกันได้ ใครอยากได้เงินหมื่นชิงเงินหมื่นกับกิจกรรมทายผลตรงนี้ ทักมาสมัครเป็น VIP ผมได้ที่ LINE @ปอม88 นะครับ รับรองว่าคุ้มแน่ มีทีเด็ดให้วันละตัวด้วยนะฮะ และมาถึงจุดๆนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไปด้วย รบกวนนิดนึงขอบคุณมากนะครับทุกคนครับถ้าชื่นชอบก็คอมเมนต์ชมได้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ